ใช่ไหมคะนอกจากผบตรแล้วเนี่ยก็มีรองผบตรฝ่ายความมั่นคงพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพราหมณกุลนะคะบอกว่าการจับกุมสิบตรีสุกิจแล้วก็ยึดระเบิดได้เนื่องจากว่าชาวบ้านแจ้งเบาะแสมา
ค่ะ
จากการตรวจสอบไปบอมเบื้องต้นลักษณะเป็นของใหม่เพิ่มประกอบแต่อย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญด้านวัตถุระเบิดหรือว่าหน่วย อี โอ ดี อีกครั้ง ทั้งนี้การพบระเบิดครั้งนี้สอดคล้องกับข่าวที่ว่ามีความพยายามเคลื่อนไหวของกลุ่มใช้ความรุนแรงในช่วงนี้นี่การเจอระเบิดมันจังหวะมันเป๊ะมากเลยอะกับความพยายามของกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงที่จะเคลื่อนไหวในช่วงนี้พลตำรวจเอกศรีวรายืนยันว่าไม่ใช่การจัดฉากหรือว่าตำรวจยัดของกลางเมื่อคืนก็คือคืนวันที่สิบสองกุมภาเนี่ยผมสอบสวนผู้ต้องหาเองเลยรับสารภาพเองว่าเป็นเจ้าของระเบิดและข้อมูลด้านการข่าวของฝ่ายความมั่นคงก็มีอยู่แล้วผู้ต้องหาคนนี้เป็นลูกน้องนายรพินหรือว่านายธีรชัยลูกน้องโกตีและผู้ต้องหาคนนี้เป็นหนึ่งในยี่สิบเจ็ดฝ่ายปฏิบัติการของโกตีทำหน้าที่ปฏิบัติการถนัดยิงประกอบไม่เป็นครั้งนี้ต้องสืบสวนว่ารับระเบิดมาจากใครนี่คือเอ่อทางด้านของสิบตรีสุกิจเนี่ยนะคะถูกจับเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนที่ถูกจับเสื้อฟ้าเนี่ยเป็นลูกน้องของนายละพินซึ่งตอนนี้นายละพินติดคุกอยู่
อ้อ ค่ะ
อ่าแล้วละพินเนี่ยเป็นลูกน้องของโกตี
โกติอีกทีหนึ่ง
ถูก
อ่า
แล้วสิบตรีสุกิจเนี่ยไม่ถนัดไม่ถนัดประกอบ
ค่ะ
ถนัดยิงเป็นฝ่ายปฏิบัติการ
โอ้ โอ
ของโกตี
้ โอ้
อืมนี่ไม่ได้จัดฉากไม่ได้ยัดของกลางอย่างนี้นะคะอ่ะแต่ผบตรก็ยืนยันแล้วว่าเป็นหัวหน้ากาดเสื้อแดงแล้วก็เป็นลูกน้องนายรพินอุตรวิเชียรเครือข่ายของนายวุฒิพงศ์กฎชธรรมคุณหรือว่าโกตีพวกแดงฮาร์ดคอร์ซึ่งพวกนี้มีพฤติกรรมป่วนเมืองเคยก่อเหตุร้ายมาแล้ว
อืม อืม อืม
ทีนี้หมอเวงว่าไง
ในขณะที่ก่อนอันนี้มีข่าวว่าโกตินั้นเสียชีวิตแล้ว
ถูกอุ้มฆ่า
อุ้มฆ่า
โอ้ย
ตายมีการ
อยู่ที่ประเทศลาว
เออเอาภาพอืดอืดมาแล้ว
อืม
เออ
ก็บอกนี่คือโกตี
ก็ปกติเนี่ยเวลามีข่าวลักษณะแบบนี้โกติก็จะรีบออกมาปฏิเสธเลยนะคะ
เออ อื
ค่ะ
แต่ว่านับตั้งแต่คดีที่ฉะเชิงเทราเนี่ยเราก็ยังไม่เห็นโกติเนี่ยออกมาอีกเลยซึ่งก็หลังจากมีภาพออกมานี่แหละว่าได้เสียชีวิตแล้วอะไรแบบนี้
ม อืม
ซึ่งข่าวฉะเชิงเทราแบบหลัง
นี่ก็ยังเงียบอยู่
นี่
จากข่าวโกติเสียชีวิตนานพอสมควรนะ
อืม
อืม
ใช่
อืมก็ยังเออไปเจอระเบิดในทุ่งนา
ใช่
อืม
เจอปืนในทุ่งนา
มีข่าวว่าเสียชีวิตก่อน
นี่ไม่รู้โกตีมีกองทัพเป็นของตัวเองหรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่พูดผิดมีคนเป็นเออเป็นกองกำลังถึงขั้นเป็นกองทัพได้หรือเปล่านี่มียี่สิบเจ็ดฝ่าย
นะ กองกำลัง
ฝ่ายปฏิบัติ
ปฏิบัติการ
นี่
โอ้โห
แล้วคนเนี้ยที่ถูกจับได้ครั้งเนี้ย เป็นหนึ่งในกลุ่มที่ฝ่ายความมั่นคงเขาจับตาดูมาตั้งแต่ปีห้าเจ็ด
อืม
หลังรัฐประหารเขาก็จับตาดูมาตลอด ดูยังไงทำไมปล่อยให้ไปซุกระเบิดใหม่
นั่นน่ะสิ
เพิ่งไปเพิ่ง
ได้
นั่น
ไปรับมา
อ๋อเหรอคะ
มันสอดคล้องสถานการณ์
แต่ตอนรับเนี่ยไม่เห็น
ไม่เห็น
ตอนไปรับเนี่ยไม่เห็นทั้งนั้นที่จับตาอยู่
อ่า มาเอาหลักฐานให้ชัดไง
หลักฐานที่คอนโดไงชัดแล้ว
แต่หลักฐานที่คอนโดรู้เพราะว่าประชาชนมาแจ้ง
ใช่
เออ
คือข่าวก่อนหน้านี้บอกแม่บ้านนั่นแหละเข้าไป
อืม
คือไม่จ่ายค่าน้ำค่าไฟเห็นว่าประมาณเนี้ยเขาก็เลยไขห้องเข้าไปประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แล้วก็เลยไปเจอ
อืม
วัสดุอุปกรณ์โอ้โหเต็มเลย เยอะแยะหมด
อืม อืม
ประกอบยังไงค่าน้ำค่าไฟไม่จ่าย
อืม
เห็นเหรอ
หรือไม่ได้กลับมาห้องเลย
จ้ะ
โอ้ฮะเหรอ งงจัง
เออ
เออ
ลูกน้องโกตี
ลูกน้องโกติ
ขนาดยิง
ลูกถนัดยิง
ถนัดยิง
อ่
ด้วย
หนึ่งในยี่สิบเจ็ดฝ่ายปฏิบัติการ
า เออไม่ถนัดประกอบ
นี่
ไม่ถนัดประกอบถนัดยิง
เออ นี่
แล้วเอามาไหมเออแต่ว่าเขาก็บอกว่าตอนแรกที่เจออะในกันสองขณะแล้วขออภัยตัว
ในขณะที่
ตอนที่เจอเขาบอกว่าไม่ใช่ของเขาเขาเจอแล้วเขาก็เอามาเก็บสะสมไว้เฉยๆเออสะสม
เป็นคนชอบสะสม
อ๋อ
แล้วไปเอามาจากไหนมาสะสม
เจอ
อ่าอ่าอ่า
เยอะเนาะช่วงนี้เยอะจริง
อย่าอย่าตั้งคำถามเยอะเดี๋ยวมันจะยิ่งเห็น
ในขณะที่
ๆในขณะที่
คุณหมอเหวงว่ายังไง
ในขณะที่นายแพทย์เหวงโตจิราการนะคะแกนนำนปชก็ออกมาพูดถึงเกี่ยวกับกรณีการจับกุมตัวที่มีชื่อว่านายกฤชชาพลเนี่ยค่ะคุณหมอยืนยันนะคะว่าบุคคลที่ถูกจับแล้วก็ถูกอ้างชื่อว่าเป็นเจ้าของระเบิดนั้นไม่ใช่การ์ดของนปชแต่อย่างใดเราไม่เคยรู้จักแล้วก็ไม่มีรายชื่ออยู่ในสารระบบของนปช เรื่องจับอาวุธที่เกิดขึ้นขอตั้งข้อสังเกตนะคะว่าคุณหมอตั้งข้อสังเกตนะคะว่าเป็นการสร้างเรื่องเพื่อหวังกลบกระแสกรณีนายแพทย์ธีรเกียรติเจริญเศรษฐศิลป์รัฐมนตรีศึกษาธิการที่กล้าออกมาพูดเรื่องนาฬิกาหรู ยี่สิบห้า เรือนของพลเอกประวิตร เพื่อที่จะกลบกระแสของคสช.ที่กำลังซวนเซ คราวก่อนก็พบระเบิดที่จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็อ้างว่าเป็นของโกตีและคุณจักรภพเพ็ญแขนั้นก็ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ขณะที่โกตีเองก็ไม่ได้ชอบนปช.เพราะตอนที่ยังอยู่ได้นะคะก็ยัง
ตอนที่ยังอยู่เนี่ย
เอ่อเพราะตอนที่ยังอยู่
ได้จับ
ได้จัดรายการวิทยุด่าแกนนำนปช.ออกวิทยุอยู่ทุกวัน
ใช่โกติเขาประกาศตัวเลยว่าเขาเป็นแดงแบบแดงนอกคอก
นอกคอกอืม
อืมซึ่งคือนปชเนี่ยเขาก็บอกแล้วว่าเขาจะสู้ด้วยสันติอหิงสาอืมทีเนี้ยก็เหมือนแบบโกติเองเขาบอกเขานอกคอกเขาไม่ได้เอาตามแนวทางไม่ฟังแล้วก็ด่าแกนนำนปช
ไม่ฟังไม่เอาไม่เอาตามนี้
อืมอ่ะ นะจ๊ะ ตามนี้เลยจ้ะหมอเหวงมองว่าเอาเรื่องนี้
อืม มากบกระแส
มากบกระแสนาฬิกาหรู
เออแต่น่าคิดจริงๆนะพอ บางคนเขาไปจับสัญญาณจับจังหวะว่าช่วงไหนที่รัฐบาลเนี่ยมีกระแสข่าว
ขาลงอ่ะ
ร้ายๆไม่ค่อยดีไม่ค่อยดี ข่าวอาวุธนี่จะมาทุกที
ข่าวระเบิดมาอืมก็นั่นไงขาลงตั้งแต่เรื่องน้องเมยเอ่ยเรื่องอะไรเอ่ยมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเจอระเบิดที่
เป็นอย่างนี้มาตลอด ก็นั่นแหละ
ฉะเชิงเทรา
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 อืม
เสร็จปุ๊บเรื่องนี้ก็ประเดประดังเข้ามาไหนจะนาฬิกาไหนจะนู่นนี่นั่นก็เจออาวุธซะเลย
ก็มาอันนี้
เพราะมันแบบเดิมๆอ่ะคนเขาโอ้
อีกรอบหนึ่ง อืม
ไม่แล้วมันก็ใช้
อ๋อแล้วก็นี่อีกกลุ่มคนอยากเลือกตั้งอีก
ใช่ ดิฉันมองว่ากลุ่มคนอยากเลือกตั้งที่ออกมาแรงอะกระแสประชาชนที่ออกมาแรงอะ
อืม
อืม
ก็เลยแบบพยายามจะเชื่อมโยงอะไรกันหรือเปล่า เพราะมีเห็นมีการทำคลิปออกมาเนี่ยค่ะแล้วว่าโจมตีลักษณะว่าเหมือนตอนเนี้ยกำลังจัด อะไรอะระดมชุมนุมกันป่วนเมืองกั่นอยู่ในขณะนี้
ใช พยายามจะเชื่อมโยงไปถึงพรรคการเมือง กลุ่มการเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่ะจ้ะตามนั้นแหละ
ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็น เหมือนพูด เหมือนเหมือนเหมือนรีรัน
อืม
ซ้ำวนก็วนวนวนมันวนเหมือนกันประเด็นนะ ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะก็ยังไม่ได้เลือกตั้งถึงแม้ว่าจะอยากเลือกตั้งโดยคนกลุ่มเชื่อว่าส่วนมากเลย
อยากเลือกตั้ง
เออนะคะแล้วก็หลายคนอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งด้วยแหละที่การรับรัฐธรรมนูญที่ผ่านมา คิดว่าจะได้ได้เลือกตั้งไวๆ